ผู้ชายจะตกหลุมรักแล้ววิ่งตามผู้หญิง2ประเภทนี้ค่ะ ประเภทแรกเลยชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นี่นะคะ เข้ามาก็ชัดเจนเลย ไม่เขินอายในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกาย คุณจะรู้ได้เองว่าเมื่อไหร่ที่เธอพร้อม เธอจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วเธอจะกล้าที่จะบอกชอบ หรือกล้าที่จะบอกไม่ชอบในการทำแบบนั้นแบบนี้นั่นเองกับตัวคุณค่ะ ข้อที่2คือสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นเสมอ ลักษณะของผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะ เธอจะเป็นคนที่มั่นใจ มีความจริงใจ มีความฉลาด มีความซื่อสัตย์ เปิดเผยเป็นตัวของเธอเองค่ะ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้นะคะ เธอจะสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นที่ได้พบเห็น ดังนั้นนะ คุณลองเจอเลยลักษณะของผู้หญิงแบบนี้ ใครๆก็ตกหลุมรัก ใครๆก็ชอบเธอนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงลักษณะแบบนี้ที่ใครๆก็รัก ใครๆก็ชอบ ตอนนี้เราก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีของเราแล้ว แล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากขึ้นนะคะ ทำให้ตัวเองรู้สึกเฮ้ย ฉันมีความสามารถ ฉันเป็นคนที่ดีพร้อม ฉันเป็นคนที่คู่ควรนั่นเองค่ะ ทีนี้นะโค้ชเชมจะมาแนะนำสีผึ้งให้กับคุณนะคะ ใครอยากจะสำเร็จในเรื่องของความรัก การเงิน การงาน แล้วก็ความโชคดีเข้ามาในชีวิต ซึ่งเอมนะบูชามาอยู่ประมาณจะ 3-4 ปีแล้วค่ะทุกคน ผลปรากฏว่าชีวิตดีขึ้นในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เวลาที่เราจะทำอะไรที่มันแบบ เอ้ย มันไม่น่าที่จะโอเคนะ มันก็จะเหมือนมีอะไรมาเตือนเรา สะกิดใจเราว่า เฮ้ย เราต้องทำสิ่งดี มอบคุณค่าให้กับผู้คน ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน แล้วก็บอกในสิ่งที่ดีที่เราได้รับมา ดังนั้นนะ มีหลายคนที่บูชาสีผึ้งไปแล้ว ชีวิตประสบความสำเร็จ เหมือนโค้ชเอม หรือบางคนมากกว่าโค้ชเอมก็มีค่ะ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคน แล้วมันก็ไปเสริมเพิ่มเติมขึ้นอีก สมมติว่าตอนนี้เรามีแต้มบุญอยู่ที่ 10 คะแนน แล้วเราได้สีผึ้งมาครอบครองจะเพิ่มไปอีกเท่าตัวเป็น 20 คะแนนค่ะทุกคน ทีเนี้ยพอเราได้ 20 คะแนนใช่ไหม การดึงดูดมันจะเร็วแบบปรื๊ดปาดมากเลย ไม่ว่าจะเป็น สมหวังในเรื่องของความรัก แทนที่ตอนนี้เรากำลังจะสมหวังในเรื่องความรักแล้ว แต่ว่ามีเมฆหมอกมาบัง พอคุณบูชาสีผึ้งไปปุ๊บ เปิดทาง เปิดเนตร เปิดความโชคดี เปิดความมั่งคั่งให้กับคุณ เปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เลือกได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นใครสนใจสีผึ้งนะคะ ทักแอดชะเอมมาได้เลยเนาะ เพื่อที่จะกิจการการงานความรักทุกอย่างรุ่งโรจน์ไปด้วยดีนะ แล้วที่สำคัญคือมันจะมีการปรับโหงวเฮ้งนะคะทุกคน อันนี้สีผึ้งอันเก่าที่โค้ชเอมใช้เนาะ ปรับที่หน้าผาก จมูก โหนกแก้มนะคะ ริมฝีปากทั้งสองข้าง ริมฝีปากจะเสริมในเรื่องของปากวาจาประกาศสิทธิ์ พูดใครก็รัก ใครก็เอ็นดู ใครก็ชอบ แล้วยิ่งเราจะไปเจอแฟนฝรั่ง หรือเราจะไปเดท หรือเราแบบว่าแพลนจะเจอกันแล้วเราใช้อย่างนี้ค่ะ ผู้ชายเปเทเต็มหน้าตัก มีหลายคนแชร์โค้ชเอมฟังเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วถ้าเราเจรจาในเรื่องของธุรกิจการค้า คู่ค้าคู่สนทนาปิดการขายได้แบบง่ายมากๆเลย เขาจะซื้อคุณเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะอะไร เพราะเขาหลงเสน่ห์แล้วเอ็นดูคุณ ดังนั้นใครสนใจสีผึ้งทักแอดชะเอม หรือไม่คุณก็ดูใต้คอมเมนต์แล้วกดลิงก์มาหาโค้ชเอมมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยค่ะ